มาเลือกซื้อต้นคริสต์มาสไปจัดบ้านกันค่ะทุกคน ที่สวีเดนนะคะ เราจะซื้อต้นคริสต์มาสสดๆแบบนี้นะคะ เอามาจัดแต่งในเทศกาลคริสต์มาส ก็จะมีหลากหลายราคานะคะ อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคน ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยจนหลักพันโครนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแพ็คของเขานะคะ แล้ววันนี้ก็อากาศเย็นค่ะ ต้นคริสต์มาสส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในแพ็คยังไม่ได้กางออกมาทำให้เราไม่สามารถที่จะเลือกรูปทรงที่เราต้องการได้ มันก็จะเป็นทื่อๆแข็งๆอย่างนี้เห็นไหมคะ ต้องเสี่ยงดวงเอาค่ะ ปกติเนี่ยตอนที่เรามาซื้อมันจะไม่ได้เป็นน้ำแข็งขนาดนี้ แต่ปีนี้ด้วยอากาศเย็นมาเร็วนะคะ ต้นคริสต์มาสมันก็เลยจะเป็นเหมือนฟรีซอยู่ในช่องแข็ง แต่สวยดีค่ะ ก็จะมีหิมะธรรมชาติโปรยปลายลงมา สวยดีเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ต้นคริสต์มาส ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกรูปทรงที่มัน balance นะคะ มีชั้นที่สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นกองต้นคริสต์มาสค่ะ เป็นกองๆเลยเยอะมาก คือเขาก็ยังไม่ได้เอาออกมากางให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนนี้เราก็เดินเลือกกันนะคะ ตามอัธยาศัย ส่วนใหญ่ร้านที่นี่จะเปิดในช่วงเย็นนะคะ ช่วงที่หลังเลิกงาน ทุกคนเลิกงานกันแล้ว แล้วต้นคริสต์มาสเนี่ย เมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็จะต้องมาใส่น้ำ ต้นของมันเนี่ยนะคะ ใส่น้ำเพื่อที่จะอยู่ได้นาน ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมากันก่อนคริสต์มาสประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าถ้าซื้อเร็วเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วใบมันจะร่วง นี่ค่ะ เรามาดูวิธีการแพ็คของเขากันนะคะ มันก็จะเป็นถุงตะข่ายอยู่ตรงท้ายตูดเห็นไหม เขาก็จะเอาต้นคริสต์มาสเนี่ยค่ะ ใส่รูก้นมาแล้วก็ดึงรูดออกมาเลย เห็นไหม เสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ แบกกลับบ้านได้เลย แล้วนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ ที่แขวนหน้าประตูนะคะ จุกจิกมากมาย เป็นเงินทั้งหมดเลย ไปค่ะ เราลากขึ้นรถค่ะ เอาขึ้นรถขนกลับบ้าน หลายคนอาจจะมีปัญหานะคะ ถ้ารถคันเล็ก อันนี้ของเราก็ต้องสอดไปถึงข้างหน้าคนขับเลยล่ะค่ะ ต้องพับเบาะนะคะ พับเบาะแล้วก็สอดเข้าไปนะ ก็จะเป็นการที่เราจะต้องเนี่ยนะคะ เตรียมตัวก่อนคริสต์มาสเป็นอะไรที่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่สวีเดน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อไปว่าเราจะไปจัดต้นคริสต์มาสกันยังไง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนค่ะ